อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแท็กเตอร์โดม Channel นะครับ อ่ะอันนี้ก็ก็เป็นคลิปที่สองเนาะสำหรับการรีวิวรถไถคันนี้นะครับ อ่ะยังยังอยู่นะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ L สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด S P นะครับอ่ะคันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับนะวันนี้มีสองชิ้นนะครับมีตัวรถนะครับแล้วก็ใบดันหน้านะครับแล้วก็ผานพรวนนะครับเป็นสองสี่ห้านะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับนะเป็นผานใบยี่สิบสี่นิ้วช่วงสิบสาม นะครับช่วงผานสิบสามนิ้วนะครับเป็นรุ่นใหญ่ตรงรุ่นเลยนะครับไถดีนะครับผมเอาไปไถมาแล้วเรียบร้อยนะครับผานสวยๆเลยนะครับใช้งานมาน้อย นะครับรถก็เดี๋ยวมาดูสีสันนะครับนะตามท้ายตามอะไรเนี่ย ถ้าตัวรถเนี่ยสีเดิมอยู่นะครับนะ ตรงนี้ผมก็เก็บสีให้นะครับพวกแขนพวกอันนี้โซ่ข้างเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสองข้างเลยนะครับเอาของใหม่ไปใช้งานยาวๆนะครับ ดูเลยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับรถไม่รั่วซึมนะครับ สวยอยู่นะครับ สีสันนะครับบริเวณช่วงล่างผมเก็บให้นะครับชุดคานล่างนะครับชุดใบดัน เก็บให้นะครับส่วนแป๊บเป็นสีเดิมนะครับแป๊บใสๆเลย สีเดิม นะครับ ก็จะมีโซนด้านล่างนะครับที่เก็บสีให้ นะครับรถก็เครื่องเกียร์ดีนะครับใช้งานได้ปกตินะครับนะไฮดรอลิกสีล้ออะไรใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับเนาะ สีสันนะครับเครื่องยนต์สีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ สีสันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนยางนะครับ ยางหน้า ถือว่าเหลือเยอะอยู่นะครับยางหลังก็น่าจะได้อีกประมาณปีหนึ่งนะครับ เนาะ โอเคเลขไมล์ตัวนี้ไมล์มันเดินอยู่นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงมีเอกสารครบพร้อมโอนนะครับแล้วก็เล่มโอนลอยอะไรผมมีให้หมดนะครับ มาดูข้างบนกันบ้างนะครับข้างบนมันก็จะมีตรงนี้นะครับมันจะมีผุอยู่นะครับ เนี่ยผุเป็นรูตรงนี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะให้ผมเก็บงานผมก็สามารถเก็บให้ได้นะครับเนาะเอาเหล็กแผ่นมาปิดให้ นะครับส่วนสีสันตรงนี้นะครับผมทำให้แล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันสนิมเนาะ นะครับไม่ไม่ถือว่าเป็นตำหนินะครับพื้นนี่ก็ไม่มีผุนะครับ เอามาดูนะครับมีแผ่นยางนะครับสำหรับพื้นเนี่ยจะเห็นเป็นขรุขระเพราะว่าผมแปลครีมโป๊สีนะครับมาลงรองให้ก่อนชั้นแรกนะครับนะนี่ให้มันหนาขึ้นมานะครับนะแต่ยังไม่มีผุนะครับตามพื้นตามอะไร นะครับก็เป็นสีใหม่นะครับ มีรองพื้นสีขาวแล้วก็สีส้มมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ รถก็เครื่องเกียร์ดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ โซลินอยใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ไม่มีไอระบายนะครับไม่มีไอระบาย นี่เล่มทะเบียนนะครับ เสียงเครื่องดีนะครับ เสียงเครื่องดี นะครับอ่ะเปิดฝากระโปรงแล้วนะครับ มาดูข้างในนะครับ สีสัน mark เดิมนะครับเนี่ยไม่เคยเปิด mark เดิมเลยนะครับ อันนี้ solenoid ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ solenoid นะครับเพราะว่าตัวเดิมอ่ามันเสียนะครับผมก็เอาของใหม่มาใส่ให้เลยนะครับ ไม่มีไอระบายนะครับอ่าถือว่าเครื่องดีนะครับเครื่องดีเลย นะครับ น้ำในหม้อน้ำก็วนปกตินะครับ เดี๋ยวจะงับอันนี้ลงนะครับ เนาะเดี๋ยวพาเดินดูเครื่อง รอบๆเครื่องก่อนนะครับ เครื่องยนต์ อ่ะงับแล้วนะครับ นะเครื่องดีนะครับ เครื่องดีเครื่องดีเอามาดูไฮดรอลิกนะครับ แต่ผานนี่สวยจริงนะครับ เหมือนได้ผานใหม่ไปใช้งานเลยแหละดูคมเต็มๆเลยนะครับนั่นนะ นะครับผานเดิมๆ ไม่กระตุกนะครับไม่กระตุกไม่ลั่นด้วย นะครับไฮดรอลิกด้านหน้าครับ นี่ครับขึ้นลงเร็วปกตินะครับ นี่ครับ อ่า นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพา test ขับดูนะครับ เนาะ <coughs> โอเค อ่าโอเค ใช้เป็นเลนส์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เดี๋ยวเปิดใช้งานสี่ล้อนะครับ เพื่อเทสระบบให้ดูเลยนะครับ นี่ครับอันนี้สี่ล้อทำงานนะครับ อ่าประมาณนี้ คือรถยังใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ เอาไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ พี ดี โอ อะไรเนี่ยใช้ได้หมดนะครับ <coughs> ไปพร้อมใช้งาน อ่ะเดี๋ยวมาเปิดวิดีโอนะครับ เอาเจ็ดร้อยห้าสิบเลย นะครับ เราลงไปดู หมุนแบบปกติเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเทสดูระบบไฮดรอลิกกันบ้าง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะแจ้งราคาเบื้องต้นก่อนนะครับ ราคานะครับ สองชิ้นนะครับ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ เป็นปี ห้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้เนาะ รุ่นยอดนิยม ปี ห้าเจ็ด นะครับ รถก็ไปพร้อมใช้งานนะครับ มันจะมีคานเนาะ เดี๋ยวคานเนี่ยผมยังไม่ได้เก็บให้นะครับ ที่มันแกว่งนิดนึงนะครับ อ่ะดูดู อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าแกว่งแรง ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ แต่เวลาทำงานไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ยผาน ผานก็ได้ผานสวยเลยนะครับ ผานห้าใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ เนาะ สามแสนสามหมื่นห้าพัน เอกสารทะเบียนชุดโอนนะครับ เนาะ รถใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูรถได้ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าหก นะครับ ศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าหก นะครับ โดมแทรกเตอร์นะครับ อำเภอเพ็ญนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ นะครับเนาะ ท่านใดสนใจนะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้นะครับ ต่อรองกันได้ นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม สวัสดีครับ